ดูทางเข้านะคะ เมื่อสักครู่ยังเป็นถนนลาดยางเป็นลูกรัง แล้วก็ไปในป่า แล้วก็ไปในสวนยาง
โอ้โห
อ่ะรวมๆแล้ว
สุด
20 กิโลเมตรอ้าวถึงแล้วค่ะนี่
สุดลึกล้ำร้านอะไรอะทำอะไร
เป็น คาเฟ่ค่ะ
ฮะ
เป็นร้านกาแฟคาเฟ่นี่แหละค่ะ
อ่า
อยู่ที่เขตตำบลก้านเหลืองอำเภอนาแกนครพนมน้องกระต่ายหรือว่าวรัญญาน้อยเผาค่ะ
โอ้ดูสิ
ก็คือเจ้าของร้าน
อืม
มีแนวคิดยังไง คือตอนที่เปิดร้านนี้เป็นช่วงโควิดพอดีเลยค่ะ
อืม
เดินทางกลับบ้านไปอยู่บ้าน ปรับพื้นที่สวนยางบางส่วนให้เป็นคาเฟ่สายป่า
อืม ครับ
อยู่กลางธรรมชาติเลยค่ะแกก็ยอมรับนะคะว่าบ้านแกอยู่ไกลชุมชน
โอ้
ห่างจากทางหลวง 20 กิโล
20 กิโลเลยนะไม่ใช่ใกล้นะ
ใช่ แต่แกเชื่อว่าขนาดตัวแกเองเนี่ย
เออ
ถ้าอยากไปเนี่ย100 กิโลก็อยู่แค่ปากซอย
เอออ๋อเนี่ยแต่ร้านแกทำดีนะ
นะ ใช่ค่ะ ก็เลยพัฒนาให้เป็นแบบนี้ค่ะ
ใช้เต็นท์ตั้งแล้วแบบสวยงามดีอ่ะ
ระยะทางไม่น่าจะมีอุปสรรค
ว้าว
แล้วคนก็ตอบรับดีซะด้วยสิ
อืม